พี่กันก็เดินมาเที่ยวกับพี่สาวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มานั่งกินกาแฟเพื่อนนะคะ เดินมากินกาแฟบ้านญาตินะคะ ก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ เพื่อนก็เดินมา ก็เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะ กาแฟดำนะคะ เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อน
นี่นายกนี่ เพราะว่านุ้ยไม่รู้ระดับบ้าน มันช่วยดีอะ
อยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พี่กันก็เดินมาเที่ยวกับพี่สาวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มานั่งกินกาแฟ บรรยากาศน่านั่งบรรยากาศสบายมากๆเลยนะคะ พี่กันเดินมากับพี่สาวสองคนเมื่อเช้า พี่สาวก็บอกว่าจะเดินมาออกกำลังกายนะคะ ก็จะ อยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พี่กันก็เดินมาเที่ยวกับพี่สาวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มานั่งกินกาแฟ เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อน
นี่นายกนี่เพราะว่านุ้ยไม่รู้ระดับบ้าน มันช่วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันก็ ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้กินกาแฟที่บ้านนะคะ เดินมากินกาแฟบ้าน มากับพี่สาวนะคะ มานั่งกินกาแฟมานั่งชมธรรมชาติ นะคะ ก็เลยมา ตื่นสายนิดนึงพี่สาวไปเรียกพี่กันนะคะ ก็เลยมา ตื่นสายนิดนึงพี่สาวไปเรียกพี่กันทุกวันเลย พี่กันตื่นสายพี่สาวไปเรียกทุกวัน เหมือนเด็กๆเลยพี่กันพี่สาวไปเรียกทุกวัน รอก็ ไม่มีสัญญาณ มากับพี่สาวนะคะ มานั่งกินกาแฟมานั่งชมธรรมชาติ นอนตี 3ตี 4ได้เลยมั้ง เพราะว่าจะทำงานส่งแล้วก็ <coughs> จะทำงานส่งสรุปไม่ได้หาสู่กันนะคะ เพื่อนบ้านเขาน่านั่งมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ บ้านเขานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะฝากด้วยนะคะเพื่อนๆฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตเดินมาออกกำลังกาย พี่กันก็เลย เดินมากินกาแฟ แล้วก็เดินมากินกาแฟส่งเพราะว่า มันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตรอจน เพื่อนนะคะ เดินมากินกาแฟบ้านญาตินะคะก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะเพื่อนก็เดินมา ก็เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะกาแฟดำนะคะที่นี่ซะเลยนะคะ ฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะช่วงนี้ของพี่กันรู้สึกว่า อยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันนะคะอยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พี่กันก็เดินมาเที่ยวกับพี่สาวนะคะก็เนี่ยค่ะ มานั่งกินกาแฟกว่า นี่8 โมงกว่า วันนี้โค้ดยังไม่ขึ้นเลยนะคะพี่กันเข้าไปดูโค้ดยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
พูดมาดีอย่าขึ้นดี
รอก็ ไม่มีสัญญาณ แล้วก็เดินมากินกาแฟด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกวันเลย พี่การตื่นสายพี่สาวไปเรียกทุกวัน เหมือนเด็กๆเลยพี่กันพี่สาวไปเรียกทุกวัน นอนตี 3ตี 4ได้แล้วมั้ง เพราะว่าจะทำงานส่งแล้วก็ <coughs> จะทำงานส่งสรุปไม่ได้ อีกสักพักสัญญาณก็คงจะไม่น่าจะมีนะคะ อันนี้เราอัดคลิปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าว่าเกิดเล่น เป็นการทุกวันเลย พี่การตื่นสายพี่สาวไปเรียกทุกวัน เหมือนเด็กๆเลยพี่กันพี่สาวไปเรียกทุกวัน อินเทอร์เน็ตสัญญาณคงจะไม่ได้นะคะเพราะมืดฝนลงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะประมาณ8 โมงกว่าๆนะคะ มากับพี่สาวนะคะ มานั่งกินกาแฟมานั่งชมธรรมชาติ แล้วก็เดินมากินกาแฟเพื่อนนะคะ เดินมากินกาแฟบ้านญาตินะคะก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะเพื่อนก็เดินมา ก็เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะกาแฟดำนะคะที่นี่ซะเลยนะคะ ฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะช่วงนี้ของพี่กันรู้สึกว่า บรรยากาศน่านั่งบรรยากาศสบายมากๆเลยนะคะพี่กันเดินมากับพี่สาว2 คนเมื่อเช้า พี่สาวก็บอกว่าจะเดินมาออกกำลังกายนะคะ ก็จะได้บ้านเพื่อนบ้านนะคะก็เป็นญาติๆกันนะคะเป็นญาติๆพี่กันนะคะก็ ไปมาดีมากนะคะ นี่ค่ะ กว่า นี่8 โมงกว่า วันนี้โค้ดยังไม่ขึ้นเลยนะคะพี่กันเข้าไปดูโค้ดยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
พูดมานี่อย่าขึ้นดี
มากับพี่สาวนะคะ มานั่งกินกาแฟมานั่งชมธรรมชาติ อีกสักพักสัญญาณก็คงจะไม่น่าจะมีนะคะ อันนี้เราอัดคลิปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าว่าเกิดเล่นเป็น เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อน
นี่นายกนี่ พอวานนุยไม่รู้ระดับบ้าน มันช่วยดิ
บรรยากาศน่านั่งบรรยากาศสบายมากๆเลยนะคะพี่การเดินมากับพี่สาว2 คนเมื่อเช้า พี่สาวก็บอกว่าจะเดินมาออกกำลังกายนะคะ ก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะฝากด้วยนะคะเพื่อนๆฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตเพื่อนนะคะ เดินมากินกาแฟบ้านญาตินะคะก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะเพื่อนก็เดินมา ก็เปลี่ยนสถานที่กินกาแฟนะคะกาแฟดำนะคะ กันนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกนะคะบ้านพี่กันฝนตกนะคะสัญญาณ มากับพี่สาวนะคะ มานั่งกินกาแฟมานั่งชมธรรมชาติ อินเทอร์เน็ตสัญญาณคงจะไม่ได้นะคะเพราะมืดฝนลงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะประมาณ8 โมงกว่าๆนะคะ นอนตี 3ตี 4ได้เลยมั้ง เพราะว่าจะทำงานส่งแล้วก็ <coughs> จะทำงานส่งสรุปไม่ได้อินเทอร์เน็ตสัญญาณคงจะไม่ได้นะคะเพราะมืดฝนลงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะประมาณ8 โมงกว่าๆนะคะ ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กันนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกนะคะบ้านพี่กันฝนตกนะคะสัญญาณ อีกสักพักสัญญาณก็คงจะไม่น่าจะมีนะคะ อันนี้เราอัดคลิปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าว่าเกิดเล่นเป็นกันทุกวันเลย พี่การตื่นสายพี่สาวไปเรียกทุกวัน เหมือนเด็กๆเลยพี่การพี่สาวไปเรียกทุกวัน ส่งเพราะว่า มันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตรอจน นอนตี 3ตี 4ได้เลยมั้ง เพราะว่าจะทำงานส่งแล้วก็ <coughs> จะทำงานส่งสรุปไม่ได้ กันนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกนะคะบ้านพี่กันฝนตกนะคะสัญญาณ เราก็ ไม่มีสัญญาณ อีกสักพักสัญญาณก็คงจะไม่น่าจะมีนะคะอันนี้เราอัดคลิปแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าว่าเกิดเล่น เป็น8 โมงกว่าบ้านพี่กัน8 โมงกว่า แต่ทางโน้นก็จะเรียกว่า2 โมงกว่านะคะ2 โมง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันก็ ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้กินกาแฟที่บ้านนะคะ เดินมากินกาแฟบ้าน แล้วก็เดินมากินกาแฟด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย